จากคดีสยองขวัญชวนอาเจียน กรณีพบศพสาววัยรุ่นสวมเสื้อสายเดี่ยว กางเกงลายพรางทหารขาสั้น ถูกฆาตกรรมอำพราง ใช้ของแข็งทุบหัวและรัดคอ นำศพห่อหุ้มด้วยถุงดำหมกในถังน้ำขนาด สองพัน ลิตร บนดาดฟ้าของหอพักแห่งหนึ่งย่านคลองหลวง จากศพที่เน่าเหม็นทำให้คนในหอพักพากันใช้น้ำที่มีกลิ่นเน่าเหม็นผิดปกติ กระทั่งขึ้นไปตรวจสอบในถังน้ำถึงกับผงะเจอศพอืดกลิ่นโชยตลบ เบื้องต้นสันนิษฐานถูกลวงมาฆ่าทิ้ง ต่อมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหอพักพัชรินทร์ และชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง ต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งสาปแช่งฆาตกรที่ลงมือฆ่าอย่างอำมหิต รวมทั้งเรื่องน้ำเน่าจากศพที่ขึ้นอืดในถังน้ำ ที่ชาวหอต่างนำมาใช้อาบ ล้างหน้า แปรงฟัน บางคนนำมาหุงข้าวกิน โดยไม่ทราบมาก่อนว่ากลิ่นเหม็นของน้ำเป็นน้ำแช่ศพเน่า พอมารู้ภายหลัง หลายคนถึงกับอาเจียนไปตามๆกัน ขณะเดียวกันคนที่หอพักพากันอพยพย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่หลายสิบรอบ เนื่องจากเข็ดขยาดกับน้ำในหอและหวาดผวาวิญญาณผีเฮี้ยนของสาวเหยื่อฆาตกร จากแนวทางการสอบสวนสันนิษฐานว่า คนร้ายที่ก่อเหตุต้องรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี และน่าเชื่อว่าต้องเป็นคนในหอ อาจจะลวงมาเจรจาปัญหาบางอย่าง แต่ตกลงกันไม่ได้ เลยลงมือฆ่าแล้วนำศพมายัดไว้ในถัง